นี่คือบ้านธีมคริสต์มาสที่ผมสร้างขึ้นมาในปีนี้ และที่ผมต้องสร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าวันก่อนเนี่ยพี่เมย์พูดแบบนี้กับผม
จะเอาอะไรนะ
อยากได้บ้านขนมแล้วก็มีหิมะเยอะๆ
โอ้โหเอาไปทำไมคิดมันเหรอ
คริสต์มาสอามีอยากเป็นเดลลี่ลี่ลี่คริสต์มาสนี่
โอ้
อาเมย์เสร็จยัง ออกมาสิ เป็นยังไงชอบไหม
น่ารักมากเลยอะ
เป็นต้นคริสต์มาสไปแล้ว แต่ว่ายังไม่หมด หลับตาสิมีนี่ด้วยนะ
อะไร
นี่มาเดินดูนี่
มีไฟด้วย
เป็นต้นคริสต์มาสโอเคแล้วใช่ไหม
โอเคแล้ว
แต่ยังไม่หมด
ฮะ
หลับตาสิ
โอ้หลับตา
เดินตามมานี่ วันก่อนคุณบอกกับผมว่าอะไร
มองว่าอะไรอ่ะ
คุณอยากได้อะไรจำได้ไหม
อยากได้บ้านคริสต์มาส
ใช่แล้ว แล้วผมจะมาคุณ ตอนนี้ผมสร้างให้คุณเรียบร้อย
จริงเหรอ
ได้เยี่ยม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 แค่ถึงแล้ว โอเคยืนตรงนี้นะ
นี่เหรอ
ตรงนี้อย่าเพิ่งลืมตาหลับตาไว้ก่อน ลืมตาก่อนเตรียมเป็นไงสวยไหม
เฮ้ยมันเหมือนเดิมเลย
อย่าเพิ่งหันไป โอเค คุณคิดว่าบ้านคริสต์มาสที่ผมสร้างให้ หน้าตาจะเป็นยังไง ลองจินตนาการก่อน
เป็น ฟางแล้วก็มีไม้เยอะๆเพราะว่าอาอูใช้วัสดุเหลือใช้
ทำไมคุณบอกว่าผมใช้วัสดุเหลือใช้ในการสร้างล่ะ
แต่ว่ามีประโยชน์ไง
โอ้ผมสร้างทีนึงผมหมดเป็นหมื่นๆแสนๆนะ
ใช่เอา
อันนี้ก็เป็นหมื่นนะหมื่นขึ้นนะที่ผมสร้างให้อ่ะ
อาจจะมีต้นคริสต์มาสอันนึง
อ๋อคริสต์มาสอันนึงมีม้าเหรอ
แค่นั้นแหละ ใช่
ม้าคือกวางเหรอ
ม้าคือกวางที่เขาเอาไว้ขี่อะ
แล้วกวางสีอะไร
สีขาว
สีขาว
ใช่มันอยู่บนก้อนเมฆไง
มี เหรอ
ใช่
โอเค ถ้าผมนับ3 2 1แล้วคุณหันไปเลยนะ
ได้
3 2 1หันไปเลย ขึ้นหมดเลย ชอบไหม ชอบ เห็นไหมผมบอกแล้วว่าพี่เมย์จะต้องชอบ
สีขาว
มาแล้ว
เอา
ชอบเลยชอบเลย โอเคสุขสันต์วันคริสต์มาสทุกคนในช่องเมพิงนะครับ วันนี้ก็เป็นวันชิวๆใช่ไหมเวสป้า โอเค นั่งรอก่อนเวสป้าเดี๋ยวพี่ทำอาหารให้กินอเมนี่คืออะไร
กวาง
กวางที่อเมบอกหรือเปล่า
ไอ้สีขาวเลยบนก้อนเมฆ
สีขาว ใช่ วัสดุทำมาจากอะไรรู้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
เอา
แต่ว่าอุปกรณ์ด้านหลังนี้แก๊งหมีสามารถที่จะมาด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้อเมจะเอาแก๊งหมีมาด้วยไหม
เอามาด้วย
เอามานั่งตรงนี้นะ
เอากังฟูมาด้วย
ได้เดี๋ยวเพลินวานพาเดินดูก่อน จุดบริเวณตรงนี้คืออะไรจำได้ไหม
อันนี้เป็นบ้านหมา
และอุปเปลี่ยนเป็นยังไงบ้าง
โอ้เป็นบ้านคริสต์มาสแล้วก็มีหิมะลงมาด้วย
ใช่หิมะตกเมื่อคืนนี้นะแล้วด้านในนี้ก็สามารถให้ความอบอุ่นของคุณได้
อุ้ยเอามีป้ายด้วย
ใช่
มีชื่อแต่ละช
วัน Christmas Day มีแต่ปืนมีแต่แปรนะครับเพื่อนๆของเราแล้วก็มี HI-END ชาด้วยอันนี้อร่อยมากเลยนะผมไม่อยากจะบอกเลยนะครับแต่ว่าก็ต้องอยู่ขอนแก่นถึงจะได้กิน
เฮ้ยบอสเยลโล่
มาการอง
มันก็ลอง
มาการองนี่ก็ยังอยู่ด้วยนะครับบอสเยลโล่ไฮโยเจลลี่นี่ก็เป็นเจลลี่เคี้ยวหนึบ
ที่อร่อยที่สุดเลย
ใช่เคี้ยวก็ได้อมก็อร่อยนะครับ Christmas time นะครับคริสต์มาส or kiss me วิ
แปลว่าอะไร
แปลไม่ออกเหรอ
แปลไม่ออก
คริสต์มาสเขาถามว่าคริสต์มาส or แปลว่าหรือ kiss me แปลว่าจูบฉันคริสต์มาสหรือจูบฉัน
อ๋อยุ่งจัดยุ่งจัด
君の虜になってしまえばきっと。
โอ้โหแมวอ่ะ Merry Christmas HI-END อู๋จุน kot green เมพิ้งครบนะมีอเมด้วยนะอยู่บนสุดอ่ะ
มันสุดเลย
โอเคเดี๋ยวผมจะแนะนำจุดบริเวณตรงนี้ก่อนตรงนี้มีอะไรอเม
อุ้ยตรงนี้มีขนมหวาน
ใช
แล้วก็มีไฮโยเจลลี่ด้วย
่ มีไฮโยเจลลี่ทุกคนสามารถสแกน QR code นะครับสั่ง TikTok Shopee Lazada ได้ทำไมผมดูขายของจังเลยมันพอดีนะครับผมไม่ได้ตั้งใจขนาดนั้น
อุ้ยกินน้ำได้ด้วย
โอ้โหน้ำเขียวฝั่งนี้เห็นเป็นน้ำเขียวใช่ไหมแต่ฝั่งนี้น้ำอะไร
ใช่ น้ำแดง
นี่เหมือนอเมไม่เขียวแดงบนหัวเนี่ยตอนเนี้ย
เออเหมือน
ก็เป็นธีมคริสต์มาสนะครับก็เลยมีน้ำเขียวน้ำแดงโอเคเราอาจจะต้องชนกันหน่อยนะเนี่ย
อุ้ยแก้วน่ารักมากเลยดูสิ
เอาล่ะชิวๆกันไปนะครับวันนี้ ดื่มครับทุกคน สดชื่นไปกันต่อที่เมนูข้างๆนี่คือมัชเมลโล่แต่เป็นมัชเมลโล่ธรรมดามันอาจจะธรรมดาเกินไปมันมีพ็อปมาและสามารถจิ้มกับช็อกโกแลตได้ แต่ค่อยกินนะ
ไม่อยากกินเอา
เดี๋ยวค่อยกินพร้อมเพื่อนๆ
อุ้ย คืออะไรอ่ะ
ขนมหวานไงครับเป็นซีเรียลอบกรอบนะครับทุกคนอันนี้ช็อกโกแลต
มีช็อกโกแลตด้วย
สตรอเบอรี่แล้วก็อันนี้อะไรก็ไม่รู้แต่ว่ามันมีช็อกโกแลตบอลด้วยนะซึ่งคุณอยากกินช็อกโกแลตบอลกันไหมครับทุกคนในปลายปีหน้าผมคิดว่าในคริสต์มาสครั้งต่อไปเราอาจจะมีไฮโยช็อกโกแลตบอลก็ได้นะครับเรากำลังดิวกันอยู่เขาไม่ตั้งใจฟังผมแต่เขากินไฮโยเจลลี่อยู่เอาล่ะจุดประเด็นตรงนี้ถ้าเกิดคุณสามารถที่จะแบบไม่กินของหวานคุณก็สามารถจิบชาได้นั่งกับเพื่อนๆคุณได้และคุณก็เอาเพื่อนๆของคุณเนี่ยมาเที่ยวบ้านคริสต์มาสที่อยู่ด้านหลังของคุณได้
ไม่อยากให้ทุกคนเห็นว่ามันสวยมากเลยอะ
ใช่อันนี้เนี่ยเดี๋ยวตอนกลางคืนผมจะเปิดไฟให้กับทุกคนดูใหญ่ไหม
ใหญ่มากมีกล่องของขวัญด้วย
ชอบไหม กล่องของขวัญนี้จริงๆแล้วผมจะมีของขวัญมาให้ด้วยนะแต่มันอาจจะต้องใช้ดวงนิดนึง
ฮะพี่ดวงอะ
รอก่อนโอเคขึ้นมาข้างในกันก่อน เดี๋ยวก่อนอะไรเหรอ
มีป้ายด้วย
ก็เป็นชื่อของอเมไงบ้านอเมไง
ใช่มันเป็นขนมหวานเลยอะ
ไม่แต่ผมถามคุณหน่อยได้ไหม เขาชื่อคริสโตเฟอร์
คริสโตเฟอร์
คริสโตเฟอร์น่ะ
คริสโตเฟอร์
พูดใหม่สิ
คริสโตเฟอร์
ไม่ใช่โซเฟอร์ขับรถนะ เรียกเขาใหม่สิ
คริสโตเฟอร์
โอเคยินดีที่ได้รู้จักกับเขา shake hand เขาหน่อย
shake hand
เฮ้ยก็เมื่อวานเขาก็ต้องเฝ้ายามที่นี่เขาเป็นสายเวทมนต์ถ้าเกิดตอนกลางคืนเขาจะกิ่งกิ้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 งอย่างนี้
อ๋อ
ใช่เขาจะทำให้คุณปลอดภัยในค่ำคืนนี้
ขอบคุณค่ะ
โอเคเชิญเข้าไปข้างใน นอกจากผมสร้างให้เหนื่อยแล้วผมอาจจะต้องเล่นกับเขาสักพักหนึ่งนะครับทุกคน โอ้ยนั่งผิงไฟด้วยวะ สบายไหม
สบายมาก
สำรวจเสร็จหมดแล้วเหรอตะกี้
ใช่
เรียบร้อยแล้วนะครับเอาให้อเมเดินสำรวจนะครับถูกใจไหมมี Merry Christmas เป็นป้ายอยู่ด้านหลังนี้มีไฟนะครับสองด้านให้ความสว่างแล้วก็ตกแต่งด้วยธีมคริสต์มาสทั้งหมดเลยมีทุกคนสังเกตดูมีต้นคริสต์มาสเยอะมากมีทั้งหมด4ต้นมีต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้แล้วก็ข้างนอก ใช่แถมนี่กวางเรนเดียร์
ใช่เหมือนเลย
กวางเรนเดียร์นั้นแล้วกัน แหมทำปันเนียนทำมาออซอป๊าป๊าสุดท้ายแล้วนะหนูก็จะแอบกินใช่ไหมล่ะรู้ทันนะ
มีเพลงด้วย
ตอนกลางคืนถ้าเกิดอาเมเหงาเหงาใช่ไหมก็จะมานั่งกับน้องซานต้าอยู่ตรงนี้
ใช่ มันน่ารักจังเลยอ่ะ
Merry Christmas
เอาไม่มีความสุขจังเลย
ขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะอาอู
โอเคอาเมมีความสุขผมก็ดีใจนะครับเพราะว่าเราคือครอบครัวเดียวกันใช่ไหม
ใช่
เยี่ยมเย้ย
ทำไมตรงนี้
อันนั้นจะเป็นแนวแบบหิมะตกเห็นไหมมันจะต่างจากข้างนอกนะเห็นไหมอันนี้มีหิมะหมดเลยนะครับถูกตกแต่งด้วยด้านนี้โอเคเราจะทำอาหารกินกันเลยดีไหม
ทำกินเลย
เอาล่ะชวนเพื่อนๆมากินด้วยไหม
เอาบอลเอาปืนแล้วก็เอาก๊อตด้วย
โอเคไปเรียกสิ
ไปยาย
ตึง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 โอ้โหหางสั่น Merry Christmas เห็นไหมดึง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 ตึงดึงตึงดึงดึงทำไม feel ผมเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยเอ๊ะอาฟงคะอาฟงมาหาป้ามาเที่ยวมาไม่เป็นไร อาฟงว่างแล้วก็จะฉี่ใส่เตาผิงป้าใช่ไหมเอาล่ะดูสิไม่เหลือแน่ๆฟงคะหาป้ามาลูกมาโอ้ยโอ้ยไม่ไปกัดเขาทำไมล่ะให้ฟงเดินเล่นไปโอเคขอต้อนรับมาสู่บ้านคริสต์มาสของอาเม
มีอะไรกินบ้างอะหาของกินหิว
จริงๆทุกคนเขาเห็นกันหมดแล้วยกเว้นอาเมนะ
<laughs> วายเห็นช้าวาย
ใช่เขาเห็นกันหมดแล้วเห็นบ้านกันหมดเลย
ว่าชอบอันนี้สุดเลยนั่นน่ะ
ใช่
ไฟอ่ะสวย
ไหนแน่เฮ้ย
อะไรอ่ะ
มึงแหละ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านคริสต์มาสของช่องเมพิง วันนี้แขกรับเชิญก็คือช่องอะไรบ้างว้ายไม่ นะแขกรับเชิญของเราคือช่อง
kot green
mr peud
แล้วก็บอสเยลโล่ครับ
อ้าวแล้วมิสเตอร์แป๊ะมาการองล่ะ
เออมันไปไหนอ่ะ
อ้าว ไปไหนกันหมดน่ะ
มิสเตอร์แป๊ะไปประดิษฐ์แต่ทุกคนสดุดีให้มาการองมาการองจะกลับมาเร็วๆนี้ มากา ลอง
เพลงอะไรนะต่อไปวะ มาลองมา มาเลย
โอเคเรียนเชิญหน่อยครับตอนนี้เนี่ยบ้านของเราต้องการกุ๊กใครเป็นกุ๊กได้บ้าง
เขา
เอาเธอเหรอเชิญเลยเชิญเอาแก๊งหมีมาได้ดิ
ได้เลย
ไม่ใช่เอาแก๊งหมีมาหน่อยสิ mr peud แก๊งหมี
ได้
โอ้ยตายแล้วพี่ก๊อตพี่ก๊อตพี่ก๊อต
จัดไป
เย่แล้วเราไม่ใช่จัดไปมันจะมีคนมาแย่งอะสิเดี๋ยวเราจะมีองุ่นในการกินรองท้องกันนะครับแล้วก็มีผักจะกินกับอะไรได้บ้างครับคุณก๊อต
ทำเป็นชาบูเหรอแล้วก็ใส่เส้นมาม่าใช่ไหม
จริงๆแล้วเราจะกินแบบไหนดีถึงจะอร่อยกินแบบนี้ไหม
เรามีกันตั้งกี่คนหม้อนั้นมันมีแค่หม้อสองหม้อเอง
โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะให้พี่ก๊อตรังสรรค์นะครับแต่ว่าบ้านหลังนี้นอกจากคนแล้วเนี่ยก็มีให้อยู่อ่ะไปลูกโอ้โห
น้องหมา
ปกติฟงไม่ค่อยกินด้วยสิประเด็นเอาไปลูกไป
คงไม่กินขนม นั่ง
เก่งกันมาก
รอคงนั่งรอลูก
เอาล่ะแก๊งหมีมาเยอะแล้วน้องฟองน้องฟองมาในม่านเรนเดียร์แดงนะแล้วก็มีลูกผู้ชายอยู่ที่บ้านนะอาฟองคุณแม่ขา
คุณแม่เป็นต้นคริสต์มาสดูนะ
คุณแม่เหมือนส่วนพี่เมย์ใหญ่
เนี่ย คุณแม่เป็นต้นคริสต์มาส
เฮ้ยจุ๊บหน่อยจุ๊บบักในๆนิดหน่อยมันว้าวุ่นแล้วมันว้าวุ่นแล้ว เติมพลังให้มันหน่อยโอเควันนี้ป๊าป๊าจะพามาคริสต์มาสกันนะครับลูกๆยังไม่ดึกนะไปลูกไปเฮ้ยทุกคนเข้าไปนั่งอันนี้หน่อยสิ
ฮะ ได้อะอันนี้ของอาอู
นี่อาเม
ขี่กวางเรนเดียร์กัน
ใช่ โอ้อาเมได้กวางเรนเดียร์ น้องปอไปขี่กวางเรนเดียร์กันสิลูก
นางแม่มาฟังเองอยู่ตรงนี้เลยเยอะ
โอ้โห โอ้ยรถมันจะบรรทุกพอไหมเนี่ย
มันจะรับน้ำหนักได้ไหมโอ้
ว้า
จ๋าป้าจะอ้วนใหญ่ หนูไม่อ้วนหรอกหนูไม่อ้วนไม่ได้เลยไปเลยเฮ้ยหนูไปข้างในกับป๊าป๊าดีกว่าทำไมชุดหนูจะหลุดแล้วล่ะ kot green คุณทำเมนูอะไรได้หรือยังคิดเมนูออกได้ไหม
เดี๋ยววันนี้จะทำเป็นชาบูให้แล้วก็จะเป็นมาม่าแบบสไปซี่ใส่สาหร่าย
โอเคจัดไปตามนั้นเดี๋ยวคุณถอดเสื้อก่อนไหมพันป้าลูกเอาเมย์ถอดให้หน่อย
yeah
ได้เลย
มันร้อนนะหนูอยู่นิ่งนะหนูขีดหยา
เอาแก๊งหมาไปว้าวุ่นข้างในเลยได้ไหม
เอาหมามาอยู่ข้างในนี้แล้วก็ปิดรั้วให้หน่อยได้ไหมครับคุณต้องเอารั้วสีชมพูมาปิดเลย
โอเคไป
เอาล่ะ
ใจ
อาเมย์เอาเสื้อให้ออกให้อาฟงหน่อย
อาฟองครับมาหาพี่มิตรมาหาพี่มิตร
ใช่ มันจะร้อนนะหรือจะอยู่อย่างนี้กันก่อนลูกมันน่ารักแต่มันร้อนใช่ไหมน้องอาเมย์ปิดเตาผิงก่อนไหมหรือเปิดไว้
เปิดไว้เลยมันได้บรรยากาศ
มันจะไม่ร้อนเหรอ ใช่เหรอ
ใช่
วันนี้อากาศหนาว
โอ้เหรอโอเควันนี้อากาศหนาว
ใช่
เอาล่ะฝากยามทั้งสองดูด้วยเดี๋ยวข้าวเสร็จเราจะเรียก
โอเคเอ้ยฝากขอข้าวแบบอร่อยอร่อยเลยนะมื้อนี้
เฮ้ย
ได้เลยจัดให้
จัดให้ได้ไงไม่มีข้าว
อ๋อ เออไม่มีข้าว
ผมมีปลาแซลมอนด้วยอ่ะ
อู้
เราสามารถต้มให้แก๊งหมีได้ไหมแล้วก็
ต้มได้
อ้าวถ้างั้นกังฟูก็ควรจะมานี่ว่าไหมกังฟู มาเร็วลูกเข้ามาเลย
มาแล้วยังใหญ่เลยใหญ่กว่าบ้าน
ตัวใหญ่อะไร ตัวใหญ่อะไรอันเนี้ยตัวเล็กของป๋าโอ้เดี๋ยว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 อาเม
ฮะ
บอมบุริเย่เอาเขาออกไปเดินเล่นก่อนดีไหมบอส
กังฟูออกมาดีกว่ามา
ไม่งั้นน่าจะวาวุ่นนะ
เดี๋ยวบ้านเรามันจะพังกันพอดี
กังฟูครับเดี๋ยวป๊าป๊าจะทำปลาแซลมอนให้หนูกินนะ
น้องปลาหมูอยากเล่นหิมะ
โอเคโอ้โหถามจริงๆเลยนะ ปูครับปูกินหนมไหมครับป๊าให้เป็นของขวัญวันคริสต์มาสครับผมสีแท่งทีเดียวไม่เหรออะไรนะอยากกินเปื้อเหรอ
ดีกินไง
เอาไปเลยเลยลูกเอาปูโอ้โหพูดยิง
ข้ามมาเร็ว เมินด้วยขนมของจริงด้วยนะ
หล่อแล้วจริงเลยอ่ะลูกอ่ะ คิดมันแล้วเดี๋ยวจะหนาวแล้วนะอากาศช่วงนี้ขอนแก่นหนาวจัดเลยโอ้ยหลากหลายด้วยโอ้ยหลากหลายโอ้ยโอ้ยดูหน้าเขาดูนะเอ้ย
น่ารัก
โอ้โหคริสต์มาสอ่ะลูกอ่ะเอาไปเลย
เอาไปเลย
โอ้มีปลาแซลมอนแล้วนะครับ
กลิ่นโคตรหอมอ่ะอู
อุ้ยแล้วอีกสองชิ้นอ่ะ
ฮะ
อีกสอง
อีสองนี้ต้มเสร็จแล้ว
จริงเหรอ
ขอแอบกินก่อนได้ไหม
อุ้ยไม่ได้นี่ของหมาดิอันนี้ของหมา
เอาก็กินได้เหมือนกันนะ
ไม่ได้คุณจะไปแย่งกังฟูได้ยังไงล่ะคุณ kot green
อย่าแย่งกังฟูมีเงินก็ซื้อเองสิซื้อเองสิ
เอ้ยจัดการเลยอุ้ยเจอพลังเป็นยังไงล่ะแต่ตอนนี้ไม่มีกระดูกนะครับเราควรจะเอาเนื้อให้แก๊งหมีเพราะฉะนั้นคุณก๊อตครับ
เออ อุ้ยแรงอะบอส ฮะ
จัดการด้วยครับเอากระดูกออก
ไปค่ะ
ต้มสุกๆเป็นแซลมอนเฉยๆนะครับไม่ปรุงรสอะไรเลยก็ออร์แก่นิกพอสมควรเลยนะครับต้มให้เปื่อยๆใช่หมากินได้หมา
ใช หมากินได้
โอ้
ชอบ
มาต่อแถว
ต่อแถวเหรอหนูรอเหรอ
ต่อแถวรอ
รอกิน
ได้กินแล้ว รอก่อนนะ
เจ้ามันของหนูขอบคุณค่ะยางป๊าป๊าทำบ้านให้ขอบคุณค่ะก่อน ให้ป้ายางลูกแต่ละคนเนี่ยไม่ให้ป้ากับป้าเลยโอเคไหม
ไฮไฟ เอาพองไฮไฟ
อีโอเคเหรอ
อาพงครับโอ้กว่าจะทำ
นะ
คุณใครยัง
พี่ ไอ้ปื้มมันแอบกินขนมหมา
ใช่เหรอ
ของหมาเหรอ ของหมา
เมื่อกี้เขามา
แล้วมันของหมามันหอมเนี่ย เอาแอบกินเกือบหมด
นึกว่ากินขนมเหรอ
เฮ้ยใครวะใครวะใครวะ นึกว่าป๊อกโกแลต
โอเคเรามีการลงเส้นบะหมี่แล้วนะครับอันนี้ของคนนะ
ใช่อันนี้ใส่ผงไปโอ้อันนี้แบบสไปซี่ด้วย
ว้าว
เป็นตา เผ็ดเนาะนี่
แล้วก็มีองุ่นนี้ด้วยนะครับทุกคนที่แบบอร่อยมากแล้วก็ไม่มีเม็ด องุ่นนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
ใช่
กล่องนี้เท่าไหร่รู้ไหม
ไม่รู้
200
จริงเหรอ
ประมาณ
โหโคตรแพงเลยอ่ะ
เป็นของประเทศญี่ปุ่น
ของนอกของดี
ใช่ไหมมันอร่อยจังวะ
เนาะแล้วมันแน่นมันกรอบมันหวานแบบพอดีเลยอ่ะ
แต่แล้วมันไม่หวานเกินไปด้วยนะ
ใช่
บื้อกับบอส
อะไรอ่ะ
ลองไปกินดู
เขาเรียกว่าองุ่นอะไรอันเนี้ย
อะไรสักอย่างแคท
ไม่แค่มาคาใส่มาคัส
แล้วมันอร่อยอร่อยมันไม่รู้เป็นองุ่นอะไรมันอร่อยจังเลย
มันคือองุ่นที่เราเอาไปทำ
เนอะ
อร่อยอ่ะ
ไทโยเจลลี่ไง
มันองุ่นเดียวกันเหรอ
องุ่นเดียวกันใช่องุ่นเดียวกัน
จริงเหรอ ไม่รู้ <laughs> ยังไม่เลยเดี๋ยวหนูคะหนูจะมาแล้วลูกเอาล่ะบ้านคริสต์มาสแสนสุขของเราตอนนี้นะครับมีเมนูที่ก็กินนำเสนอมาแล้ว2อย่างก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจริงๆแล้วผมอยากได้ไข่และท็อปปิ้งเพิ่มคุณจะใส่
ใช่ ได้เลย
จัดก็เต็มเลย
อะไรให้
นี่ไข่
แล้วก็เป็นไข่
แล้วก็ไส้กรอก
ไข่ไส้กรอกก็พอนะ
แน่นๆเลย ได้เลยคนละครึ่งไปเลย <laughs> นี่ลงไปเลย
โอ้โหคนเยอะ พิงได้เหรอลูกพิงจะเอาอะไร
พิงออกมา
นี่กินไหม กิน เอาไม่อร่อยไม่ถูกใจอ้าว
หมูไม่กินผัก
เดินปัดตูดไปแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะครับเมนูของแก๊งหมีหนูไม่ใช่อันนั้นของพี่กังฟูลูกเป็นของน้องกังฟูลูกหนูมานี่
ไปต้องออกไปข้างนอก
ฟันมาหาป๊าป๊าค่ะขอเรียนเชิญอาฟองก่อนลูกอ่ะเดี๋ยวทีละตัวนั่งลงดีๆไม่นั่งดีๆหนูไม่เอาเลยอ่ะหนูนั่งลงหนูขออันนี้เอาไปลูกไปมากิน
เร็ว
อันนี้อ่ะของน้องฟอง อันนี้ของอาเปียครับอ่ะ มันเนี้ยไม่เอาเป็นเนื้อแซลมอนนะเป็นเนื้อแซลมอนให้หนูกินไงลูกสาวก็กินเก่ง โอ้โหแซลมอนยำๆไง <laughs> เอาผมก็กิน มาเปียผู้ตื่นเต้นกับทุกอย่างเดี๋ยวค่อยกินไม่รีบเดี๋ยวเก็บไปกินกลางคืนก็ได้ <laughs> กินที่มือป๊าป๊าอร่อยกว่าโอเคเดี๋ยวผมไปเสิร์ฟกังฟูแป๊บนึงนะ
โอ้ยอย่างดีเลย
เนื้อแซลมอนเนื้อ ต้องไปกินในห้องหรือเปล่าก็ไม่รู้เขาจะตื่นเต้นไหมถ้ากลิ่นหอมพอเขาก็จะกินอยู่ นั่นไงตื่นเต้นแล้วงานนี้ กินไหมครับปึ๊บปึ๊บกังฟูอยากเอาไปกินในห้องอ่ะโอ้โหเขาอยากกินในห้องอ่ะปื๊ดพาเขาไปหน่อยนะ
ปูมา
เอาเดี๋ยวป่ะไม่เคยเห็นใครในเทศกาลน่ารักขนาดนี้มาก่อนเลย
ผมเหรอ
น่ารักน่ารัก
ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ตะมูตะมีโอเคตรงนี้เนี่ยขอเรียนเชิญทุกคนมันเป็นโต๊ะขนมหวานนะครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะฟองดูเหรอ
น้ำใช่ก็มันไม่มีแก้วแล้วสามารถยกแดกได้เลย ยกขนอฟงเริ่มขึ้นเลยนะครับทุกคนดู
น่ารักด้วย
ใช่
หนีด้วยเนี่ย
หลังจากที่ขนไม่ขึ้นมาเกือบปีนะครับตอนนี้ใกล้ขึ้นแล้วเราพัฒนาสูตรอาหารหมามามันมีสูตรอาหารหมาจนแบบเรารู้สึกว่ามันโอเคมากมันเป็นอาหารเม็ดที่แบบโคตรดีจนเราอยากจะทำขายเลยเนอะ
ใช่มันดีมากเลยอะ
ผมรู้สึกว่าแบบหมาปอมหลายบ้านอ่ะน่าจะเจอปัญหานี้อันนี้ไม่ได้ขายของนะไม่ได้ยังไม่ได้ทำไม่ได้ดีลโรงงานนะแค่คิดเฉยๆว่าจิ้มช็อกโกแลต
อุ้ย นี
ยอด่
โอ้โห ยัดยังไงทีนี้เลอะ
แบบ หน้าเด็กๆก็ต้องกินอะไรเด็กๆแบบนี้นี่ โห แล้วทำไมช่วงนี้หน้าเต่งตึงขึ้นมา
ฮะ
ช่วงนี้หน้าไม่
ฉีดโบท็อก
อ๋อ
มีตังค์แล้วไปฉีดโบท็อก
ไอ้คุณกินบะหมี่โลกกับไฮโยเจลลี่เหรอ
มันไม่ได้กันเลย
อร่อยไหม
อร่อย
เอาล่ะเคาะก่อนเคาะเริ่มความอร่อยนะครับแล้วก็เปิดมาไหน
ว้าว
ไม่อยากกินรสไหนผมไม่รู้ว่าอะไรมันอร่อย
อามี อุ้ยขอช้อนหน่อยได้ไหม
นี่ก็ไม่รู้ว่ารสไหนอร่อยช้อนอยู่ตรงนี้ข้างล่าง
ช้อนเหรอ แล้วมีเชฟโอมากาเสะด้วยนะครับซึ่งกำลังทำอะไรเนี่ย
ใช่แล้ว อันนี้จะทำเป็นชาบู
อร่อยไหมมันจะเป็นคล้ายๆแกงจืดไหม
เครื่องแกงจืดนั่นแหละ
อ๋อเหรอ เห็ดก็เป็นดุ้นๆใหญ่ๆอย่างนี้นะครับไม่รู้ว่าอะไรยังไง
โอ้
หอม ร้อนโอ้
เผ็ดมากเลยอันนี้
เหรอแลกกันไหม
ไม่เอา
เอ้า
น้ำมีชอบไหม
มีชอบ
มีข้าวให้กินด้วยนะ
ใช่มีครบทุกอย่างเลยก็มีของหวานด้วย
แต่เราไม่มีข้าวสวยสิพี่กรณ์เราจะกินกับอะไร
ใช่
ซดเล่นเหรอ
ซดเล่นๆก็ได้นะให้มันโล่งคอ
ได้เลย
มีปูอัดไหม
นี่เราไม่ได้ต้ม
มีบวช
เสียงอะไรอ่ะ
แกแล้วขอลองชิมหน่อยนะครับอันนี้โอ้โหเยอะมาก
ได้เลย
มันจะไปแบ่งบอสอันนั้นเปื่อยมาก
ใช่
ไปแล้วไปเฮ้ย
ว้าว อ้าวมันร้อนนะ
ใช่มันร้อนช่วยกันเป่าดิ แรงๆ โอ้ยแรงเกิน มันแกงจืดเลย
ก็เป็นจุดนั้นแหละ
นะ อร่อยนะอยากได้ของอะไรวางไว้โต๊ะทำงานเหรอ
ใช่
จัดให้ เอาล่ะตอนนี้นี่กลางคืนแล้วเราเปิดไฟต้นคริสต์มาสได้ใหญ่ เฮ้ย เด้เด้เด้ สวยมากเลยนะครับทุกคนแต่ว่ารู้สึกไหมว่าอากาศมันเย็นขึ้นตอนนี้ เพราะฉะนั้นขอหิมะหน่อยครับ หิมะมาแล้ว
You are my everything.
โอเคตอนนี้ด้านหน้าเรามีหิมะแล้วนะครับทุกคนก็จะเล่นหิมะกันสักพักหนึ่งผมคิดว่า มีคนหนาวน่ะไม่เป็นไรหรอกนะ
ไม่เคยเห็นหิมะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ซานต้ามี challenge มาให้ก่อนจบคลิปนี้ก่อนที่จะเมย์จะนอนอยู่นี่นะ นี่คือ challenge สุดท้ายแล้วนะอย่าเพิ่ง ในนี้คือของขวัญวันคริสต์มาสที่ทุกคนจะได้ เดี๋ยวจินตนาการว่าทุกคนอายุ10 ขวบ
ไม่ต้องจินตนาการก็ได้
น้องกอสน้องเมย์น้องบอส
หนูปื๊ด
โอ้โห
ไม่ได้
น้ำ
โอเคมานี่ผมจะทำอะไรให้พวกคุณดูผมจะให้พวกคุณหมุนทีละคนก็คือถ้าเกิดโชคดีจะได้ของขวัญถ้าโชคร้ายก็คืออดได้แต่ว่าของขวัญเดี๋ยวจะให้หลับตาจับนะในนี้โอเคไหม
ได้
หมุนได้เลยไหม
ผู้จอ
เฮ้ย
เฮ้ยโชคไหม
โชค
ทำไมอเมไปแช่งเขาล่ะโชค โอเค เชิญไปเล่นเกมได้ครับไปเลยผมเป็นช้าเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โชคร้ายโอเค
บอสเราก็ด้วย
ว่าจะไปช่อง kot green โชคดีแน่นอน
เอาได้
สีเขียวนำโชคจ้า
เฮ้ยปืนมาทำแทนไอ้แปะด้วยแปะไม่อยู่
อะไรมันหยุดเองมันหยุดเอง
ไม่หมายถึงแบบเราหมุน อันนี้ไอ้แปะนะ
ใช่ผมจะได้แจกใครไหมเนี่ย เอาผมไม่ได้แจกใครเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมว่าเอาไปเก็บเถอะนะ
ไม่มีใครได้เลย อาเมไม่ต้องจำคันนะตัดต่อห้ามจำคันเด็ดขาดเลย
ต้องไม่พิง
โอเคอาเมเอ้ยเดี๋ยวนะ ผมไม่แจกก็ไม่แจกช่างมันเถอะไม่แจกก็จบคลิปแล้วนะ เฮ้ยอาเมอาเมซึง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 
พี่เมย์ต้องได้
โชคดีเถอะ
ซึม
เฮ้ย
ซึม
เฮ้ย
โอ้ยทุกคนดูดิของขวัญมันเยอะมากเลยแป๊บนึงนะผมหาก่อนฝากอันนี้ไปหน่อยฝากไปให้ไอ้แปะหน่อยอันนี้ให้แปะ อันนี้ อาเมอันนี้ฟันฟัน
อยากได้อันนี้อ่ะ
ฟันฟันนะเหรอพี่ก็อยากได้เหรอ
อยากได้แผ่นทิชชู่
งั้นให้พี่กอพี่ที่โต๊ะ
ได้อเมซอนน่ารัก
อันนี้ของ ไม่ให้แค่มันนั่งเฉยๆนี่ของผมมันให้ผม
ตรงนี้
อาเมหลับตาคือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นของขวัญที่น้องแฟนคลับส่งมาให้นะครับเนี่ยทั้งหมดเนี่ยของน้องแฟนคลับช่องหมดเลยแล้วเขาเขียนไปด้วยว่าเนี่ยเขาเขียนถึงเมพิงเห็นปะ
เออ
จริงๆแล้วทุกอย่างอันเนี้ยมันมีข้อความบอกว่าเป็นของใครบอสก็ได้ทุกคนได้หมดเลย
ใช่ใช่ ใช่
น้องเขาชื่ออะไรนะ
ปูเป้ปรินเซส
โอ้โห โอเคอาเมลองจับถือไว้ก่อน อ่ะลืมตาขึ้น
อันนี้พี่เมย์
ชอบไหม
เหมือนพี่เมย์มาก
เหมือนกันเลย
ชอบไหมมีน้องส่งมาให้ชื่อน้องปูเป้เนี่ยดูเด็กเขียนนี่เห็นไหม ขอให้10 ล้านเร็วๆป้านไปไกลแท้
10 ล้านเลยเหรอ
1 ล้านก่อนไหมโอเคจริงๆแล้วมันมีเยอะแล้วนะครับทุกคนนี่ของ mr peud นี่
ไอ้ที่นั่น
ยังไม่หมดของ mr peud มีอีก นี่
เฮ้ย
เขามาเป็นแฟน
นี่เขาเขียนเลยนะครับว่าเนี่ยเห็นไหม mr peud เนี่ยน้องเขาเขียนมา
ไหน
ของบอสอันไหนปะอ๋อนี่ของบอสปะใช่ไหม
เออใช่ใช่
ลองดูหน่อยอันนี้ของบอสโอเคทุกคนขออวยพรวันคริสต์มาสนะครับคริสต์มาสคือวันอะไรของฝรั่งวะ
คือ
ทำไมต้องอวยพรวะ
ปีใหม่เหมือนฝรั่งปะปีใหม่ฝรั่งปะไม่รู้อ่ะ
เหรอ ขอ
ไม่รู้ก็ขอให้คริสต์มาสทุกคนมีความสุขมากๆฮะ
โอเค เราจะพูดไป no
เอาบอก อะไร
we will speak English <laughs> มานี่มานี่มานี่
โอ้ เรื่องสบายเลย easy easy เลย ใช่แล้ว easy เลยสองคนนี้เลย
So and so proud so blessing
แล้ว yeah very
and here people with you all is a blessing and you see <laughs>
surprise อ๋อ yeah
yeah,
ส
I'm fine, thank you, and you.